เทลเพื่อ ขอการสนับสนุนของอุปกรณ์สีได้ทางเราก็จะพิจารณาสนับสนุนอุปกรณ์สีเป็นรายๆไปนะครับผมณโอกาสนี้ผมขอเชิญคุณครู พบกับวิทยากรคุณโสภิตเกตโสภิตเพื่ออบรมเรื่องการใช้งานสีชอล์คสำหรับเด็กปฐมวัยต่อไปครับ
เทคนิคด้วยกันนะคะเป็นเทคนิคที่ การลงสีที่วันนี้จุดประสงค์คือต้องการให้อาจารย์ลงสีแบบเก็บรายละเอียด ซึ่งเขาเรียกว่าการเกลี่ยสีให้เนียนและเรียบ นะคะ ปัญหายังไงจะเอาความคิดสร้างสรรค์ยังไงมาแก้ปัญหาตรงนั้นให้เด็กทำงานเสร็จแล้วรอด อาจจะเป็นสู่กระบวนการได้รับรางวัลได้ด้วยนะคะเพราะปัญหาในการทำงานจริงๆ ทีนี้กรณีที่พูดช่วงแรกก็คือเวลานักเรียนเขาวาดรูปคนเขาลงสีดำก่อน พอลงสีดำปุ๊บเด็กก็ต้องหยิบสีเนื้อมาระบายหน้าช่วงนั้น ช่วงนั้นคือจะทำให้แก้ยาก